สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับเจ้า VENTURY นะครับรถตู้ VENTURY นะเดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับนะตอนนี้ครับผม พ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดนะวันเสาร์นะครับก็เสร็จก่อนหน้านี้เสร็จแล้วนะครับพ่นสีเสร็จตั้งแต่ก่อนหน้านี้สามวันละนะครับเสร็จตั้งแต่วันยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าแล้วทีเนี้ยมันยังประกอบอะไรไม่ได้เพราะว่า ทางประกันนะครับประกันยังคุมเรื่องอารมณ์อะไหล่ไม่ได้ว่าจะเป็นของถอดของแท้ของเทียบของอะไรนะครับก็วันนี้ลูกค้าโทรเข้าไป นะครับส่วนกลางเลย <laughs> ก็อนุมัติมาขนาดทั้งทั้งที่วันเสาร์นะครับวันเสาร์เขาหยุดงานก็ยังทำให้นะครับเพราะว่ามันนานเกินนะครับคราวนี้นานนานมากนะนานมากเรื่องเรื่องคุมราคาอะไหล่รถจนจะเสร็จแล้วอะอะไหล่ยังไม่คุมมานะครับ คุมแต่ค่าแรงมานะ ผมก็ทำส่วนที่ผมทำไปได้ก่อนนะครับก็เลยต้องรอเรื่องอารมณ์อะไหล่นะครับคราวนี้ลูกค้าเดี๋ยวจัดอะไหล่มาเอง นะเพราะว่ามันจะมีส่วนต่างนะครับพวกลูกค้าเขาจะแต่งจะอะไรอย่างเงี้ยนะใส่ของตรงของแต่ง ก็ส่วนเกินไปลูกค้าเขาประสงค์ยินดีออกนะครับออกส่วนต่างไปนะครับ ภาพรวมก็โอเคแล้วนะครับตอนนี้สีสดใสนะครับเป็น สี เขาเรียกอะไร เอาผาดนะครับ toyota เอาผาดนะครับสีเบอร์เลยนะครับสามศูนย์สาม สาม คิว สาม นะครับตัวนี้ สีเอาเป็นสีเบอร์นะผมจะไม่เน้นผสมนะครับนี่นี่เห็นไหม โดนแสงไปหน่อยก็จะวิบวับวิบวับนะฮะวิบวับ คันนี้ ไม่มีปัญหานะครับ แจ้งความคืบหน้านะอีกไม่นานอีกไม่นานน่าจะอาทิตย์หน้านะครับเริ่มสั่งอะไหล่นะครับลูกค้าจะจัดอะไหล่มานะครับ จัดอะไหล่ของต่อของแต่งมาอะไรต่างๆนะก็จะแต่งเป็นแบบสไตล์ วี ไอ พี นะครับของ VENTURY นะ ก็จะเป็นกันชนหน้าก็มาแล้วกันชนหน้าก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไร ไอช่องสปอตไลท์ก็จะเป็นแบบ revo นะครับ revo ตามคอนเซปต์เขานะครับ กันชนท้ายแต่งแล้วสเกิร์ตใส่เรียบร้อยแล้วนะ สวยงามสวยงาม ก็แจ้งความคืบหน้านะคันนี้สั้นๆยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้แต่มันก็เข้ากันดีนะกับโครเมียมนะครับคันนี้ เข้ากันดีกับสีโครเมียมมาก นะน่าจะตัดโครเมียมแหละเพราะว่าคิ้วบนก็เป็นโครเมียมนะครับอ๋อ สีสวยมากนะครับ เนี่ย อ๋อปาดออกปาดออกปึ๊บปึ๊บอ๋อจะมัวๆหน่อยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ขัดสีนะยังเอาวิบวับขนาดยังไม่ขัดนะยังไม่ขัดก็อุดโลโก้นะครับอุดโลโก้อุดเอ่อ ฝาท้ายนะครับที่มันจะเป็นเบ้าตรงกรอบป้ายทะเบียนอ่ะตรงกรอบป้ายทะเบียนก็จะเป็นเอ่อ มีโครเมียมอีกต่างหากนะครับมีโครเมียมอีกต่างหาก นี่นะฮะ ความสวยงามของของหลังคาเนี้ยบนะเนี้ยบ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆสำหรับคันนี้นะเนี่ยครับไฟท้ายก็รอนะครับเพราะว่าจะเอาไฟท้ายแต่งนะคันนี้ตรงนี้ก็อุดอุดหมดเลยนะอุดทั้งคิ้วนี่นะครับมันจะมีรู รูไว้เขาเรียกอะไร ยึดไอตัวเบ้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมยึด ก็อุดนะครับอุด รู เอ่อสปอยเลอร์หลังของแท้ก็อุดนะครับจะใส่เป็นหางเล็กๆนะครับก็ให้ใส่หางเล็กๆก็อ่าโอเคอุดนะครับอุดไป เรียบร้อยแล้วตัวนี้ใส่ดาบดาบท้ายเขาเรียกว่าดาบท้ายนะของสไตล์ VENTURY เขาต้องมีนะครับของมันต้องมีนะ <laughs> สวยงามสวยงามรถตู้นะครับคันนี้ นี่นะฮะ คร่าวๆแจ้งความคืบหน้าคร่าวๆก็แล้วกันนะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับเจ้า VENTURY นะครับอาจจะมาสั้นๆนะครับแต่มาเน้นๆนะอ๋อยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย